สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออวันนี้นะคะสิพาเด็กน้อยนะคะ
โบ
มาปลูกพริกค่ะพี่น้องเออเป็นพริกเอ่อ
เบอร์
ขี้หนูผสมนะคะ พี่น้องเยอะเยอะค่ะเหลี่ยมตาอีกแล้วค่ะตอนนี้บรรยากาศตอนนี้อ่าหนึ่งทุ่มนะคะ พี่น้องเออจะหนึ่งทุ่มแล้วแต่ยังไงก็ดวงอาทิตย์แบบ <laughs> ยังยังแรงนะคะแรงกล้าที่นี่โอเคเดี๋ยวกีตาร์จะพาไปดูหลุมพริกเนาะเอาลุกสิลูก เร็ว ลุกขึ้นใครอยากนั่งเก้าอี้ต่อมาม่าจะให้นั่งแต่มาม่าจะลุกเออโอเค
ก็อยากนั่ง
นี่
โย
ไม่ Ahora es mi turno.
No yo. No
ไปโอ้ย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 
yo.
ลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าไปเหยียบ
¿Qué hace?
ผัก
Lo que tú no haces, creo que es más clase.
นี่นะคะพี่น้องนี่เป็นพริก ขี้หนูผสมนะคะ เราจะเลือกแต่ต้นที่สมบูรณ์แล้วด้วยค่ะพี่น้อง ต้นที่ใหญ่กีตาร์จะคัดไปปลูกนะคะ ให้น้องไปลูก โอเคเดี๋ยวกีตาร์จะพาไปปลูกนะคะพี่น้องเลือกแต่ต้นสมบูรณ์แบบเด้อค่ะพี่น้องนี่มันก็ใหญ่พอควรแล้วนะคะเป็นเดือนแล้ว กีตาร์ประคบประหงม <laughs> หลายเข่งค่ะทางนั้นก็มีนะคะหนู หนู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 พาดูสิ
¿Cuánto es dos más dos?
นู่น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  เดี๋ยว
Dos más dos.
ทางนั้นนะคะพี่น้องในรถเข็นนะจ๊ะเดี๋ยวกีตาร์พาไปดูเด้อจ้ะพี่น้อง
Más dos. Dos más dos.
นี่นะคะวิธีปลูกนะคะเราก็จะขุดหลุมตามระบบน้ำหยดนะคะพี่น้องเพราะว่าที่นี่เราใช้ใช้ระบบน้ำหยดเนาะ ขุดไปแค่นี้นะไม่ลึกอันนี้เป็นรากอะไรไม่รู้นี่ รากมะเขือหรือเปล่าหรือกระชาย อ้าวขุดไปขุดมาเจอ อะไรวะ
มันมีแมว
ไม่ใช่อันนี้เป็นรากหญ้านึกว่ากระชายเนาะ อืมขุดไม่ต้องลึก อันนี้รากอะไรไม่รู้นี่
มันมี มันมีบิโชโบล่า
รากมะเขือเห็นไหม มะเขือเตรียมตัวขึ้นอีกแล้วอ่ะขึ้นง่ายมาก นี่ พี่ตาจะขุดไว้หลุมเว้นหลุมนะคะนี่
No, pipi.
เพราะว่าเรา จะให้เด็กปลูกช่วยเนาะ
Papá, Dios te pincho.
อุ้ยมะเขือเตรียม ขึ้นอีกแล้วอ่ะ
Non è pincho.
ง่ายง่ายนะคะนี่
Vedi agujero.
วิกเตอร์ดูขุดหลุมเว้นหลุมหนึ่งหลุมสองหลุมหลุมที่สามขุดแบบนี้โอเคไหม อ่ะอันนี้มีแล้ว หนึ่งต้น เดี๋ยว จะปลูกไหมมาม่าจะสอนโอเคไหม อ้าว หลุมเว้นหลุมเก้าสิบเซนระยะห่าง แล้วก็มาม่าจะให้ พริกนะคะนี่ มามาม่าจะเลือกต้นกล้าให้โอเคไหม อืม
ก็อยากปลูกช่วยๆอย่างหนึ่ง
เอาคือปลูกหน่อยแท้
ผมเขาแค่ได้
อืมเดี๋ยวมาม่าจะให้ต้นนี้
แล้วจะเอายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนที่ที่นั่นอย่าเพิ่งมา นี่นะคะ กีตาร์จะพยายามเอาต้นที่แข็งแรงนะคะให้ออสการ์ เดี๋ยวลูกอย่าทำมามี ทำไมมันไม่ขึ้นวะ อุ้ยรากจะขาดหมดเลยถ้าเป็นแบบนี้ อืมอืมแบบนี้ ทำไมไม่ขึ้น ต้องหาอะไรมากิ้มทิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวมามาทางนั้น อันตรายนะคะพี่น้องเดี๋ยวกิตมาเอา ต้นอื่นให้เด็กก่อน ออสการ์ต้นทางนี้ไหมมามาเอาให้อย่าไปดึงเองนะลูกเดี๋ยวมามาให้วิกเตอร์เอาไหมดู
โอ้ก็ยังได้
กิตเตอร์จะลองเอาจากอันนี้นะคะพี่น้องเอออันนี้เอาง่ายนะคะนี่อ่ะใครจะไปอุ้ยเอาไปปลูกอ่ะ นี่ เอาไปลงหลุมเลยลูกไป ไป เอาก้าเอาไหมหนึ่งต้น จะเอาไหม
ลงยังไง
เดี๋ยวมาเอาให้ลูก
เลือกได้อันที่อันนี้
ตรงไหน
อันนี้
จากอันนั้นเหรอมันเอายากลูกเอาจากตรงนี้มาเอาให้ โอ้ยปลูกปลูกอยู่นานอยู่นะคะพี่น้องต้องทนุถนอมนะคะนี่ <laughs> กีตาร์กล้าไว้เป็นเดือนนะคะกล้าแล้วก็ตายแล้วก็นั่นนี่ค่ะ อ่ะ อ่ะต้นของออสการ์ ไปไปปลูกเอาวิกเตอร์ปลูกเสร็จแล้วเหรอระวังเหยียบข้างหลังลูกไป อืม เออ วิกเตอร์ขุดหลุมไหมไปขุดเหมือนที่มาม่าขุดไป
เดี๋ยวก็เป็นคนใส่
เออเดี๋ยวมาม่าดูก่อนน้องจะปลูกยังไง ออก้าต้องสอนปลูกยังไงลูก เออออก้าปลูกเป็นด้วยเหรอ อุ้ยดูออก้าปลูกพริก ปูนเอาเอาอันนี้กบด้วยข้างหลังใช่ไหม ด้านบนใช่ไหมลูก จะเอาไอ้ พวกเศษอันนี้กบข้างบนนะคะนี่เห็นไหมแต่ขึ้นบนนอกก็ใหม่ข่อยมาคักแต่นอกอันนี้วิกเตอร์ปลูกใช่ไหมวิกเตอร์ดู อืม หลุมนี้วิกเตอร์ปลูกเรียบร้อยทำไมปลูกเร็วจัง อืม เอ้า วิกเตอร์เองว่าเหรอลูกเดี๋ยวให้มาม่าเอาให้ไหม
มีสองอันในอันหนึ่ง
สองอันในอันหนึ่งมันต้องใช้เป็นพิเศษลูกอันนี้มันเป็นพิเศษเอากลับกลับไว้ มันทำยากเดี๋ยวมาม่าช่วยโอเคไหม ไปไปขุดหลุมเอาลูกปะปะ นี่นะคะต้นพริกของเราเยอะมากเลยนะคะพี่น้องวิกเตอร์หนูหนูไปขุดไป
แล้วก็เอาใส่กันหนึ่งเดียว
ไปนั่งพักผ่อนไป อย่าเพิ่งขึ้นนะพักผ่อนเฉยๆ
โอ้ยทำไม
อย่าเพิ่งแอบหนี้นะลูก
เดี๋ยวก็ไม่
มามาม่าจะขุดให้โอเคไหม โอเคไหม
ไปที่ตะข
จะขุดก็เอาพัวสิลูกคะเนี่ยพัว
มา ตัวไหนเจสิ
ว้ายกำลังปลูกแม่เดี๋ยวสองต้นเองตัวได้จะเสร็จวันนี้แม่ อ่าวิกเตอร์ต้องช่วย ขุดเหรอมานี่มานี่
ตะข
นี่นี่ขุดตรงนี้หนูมาม่าจะบอกนับหนึ่งใช่ไหมอันนี้มีแล้วใช่ไหมนี่มันมีแล้วหนึ่งต้นแล้วก็เว้นอันนี้แล้วก็ขุดอันนี้ หนึ่งสองแบบนี้ อ้าวขุด เอาก็อย่าปลูกไหมมาม่าจะให้
เน่
เอาก็ขุดตื่นเถอะขุดลงอีกบิ๊กเอ้ยออสการ์เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาให้ลูกมาเอาให้เอามาให้ใจเย็นๆมาจะพยายามเอานี่ให้ อืมเห็ดยางรอบบ้านพี่น้องอีก เออขุดลงลึกๆอย่างนั้นแหละ ทำอะไรเหรอออสการ์เดี๋ยวมามาเอาให้มามาเอาให้หยุดหยุดหยุดอืม เอามาหาต้นที่มันแข็งแรง ต้นพริกของเรานี่ต้นนี้แข็งแรงนี่นี่เห็นไหม มาจะเอา มันต้องบีบจากข้างล่าง เห็นไหมมันก็ขึ้นมาหมดนี่ ไปไปปลูกพริก นี่นะคะ เด็กๆช่วยกันปลูกพริกนะคะพี่น้องวันนี้ อืม ไหน
Yum yum yum.
อืม ตรงนั้นมันดินมันแห้งเหรอวิกเตอร์ ฮะ อ้ารูนั้นดินแห้งเหรอพี่เจใช่ไหมรูที่เด็กขุดอยู่ ป๊าบ
Oscar.
ดูดู
Oh, ya le pegaste.
อย่าทำแตกนะกบดีๆแล้วเอาเอา เอาเอ่อกบหน้าดินไว้เอาพวก เศษอันนี้ ไหน นี่เอาเศษไม้กบหน้าดินไว้เดี๋ยวมาม่าจะ ใส่
Víctor, mira, cargador rápido.
ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยออร์แกนิก
Víctor, cargador rápido.
หนูอย่าเหยียบนะเอาขุดอีกหลุมหนึ่ง มา
Mira, cargador rápido.
มาขุดอีกหลุมหนึ่ง อันนี้มีแล้วนี่ขุดหลุมนึงวิกเตอร์ดู เอาก้าถอนหญ้าออกเร็วอันนี้เป็นผักโขมนะคะพี่น้อง นี่ เราต้องถอนออกอันนี้เป็นต้นผักโขม ถอนไหม อันนี้เป็นพริกที่ขึ้นแล้วนะคะพี่น้องเราก็ปล่อยให้ขึ้นไปแต่เราเอาหญ้าออกเนาะนี่เอาก้าหลกหญ้าเร็วหลกหญ้างี้ โอเคไหม ปลูกระยะห่างเก้าสิบเซนนะคะพี่น้องเผื่อช่องตัวเราเข้าได้เนาะ
Oscar.
โอเคมาม่าจะเอาให้ปลูกอีกโอเคนี่นะคะพี่น้องแดดๆนะคะ กีตาร์ก็จะเลือกอ่าเอาวิกเอา <laughs> เอาไปเด็กปลูกเอาไปหนูเวลาหนูจับรากหนูจับตรงนี้ลูกอ่ะไป อืม
ทำไม
เพราะว่ามันจะได้รากไม่ขาดไปไปปลูก นี่มีต้นใหญ่ๆนะคะเยอะแยะนะคะกีตาร์ก็เอา ไปนู่นไปปลูกกับวิกเตอร์ที่มีอันนี้แล้ว <laughs> ใส่เล็กหน่อยนะคะพี่น้องวันนี้เรามาปลูกพริกกันเนาะ อืม อย่างต้นใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ อืมกีตาร์ก็ต้องคัดนะคะพี่น้องไม่ใช่ว่า กีตาร์จะหาต้น ที่มันใหญ่แล้วนะคะไปปลูกเพราะว่าแมงค่ะพี่น้องสาเหตุว่าแมง ไม่ได้เอาช้อนมาจิ้มเนาะเดี๋ยวมาม่าให้อันนี้ นะคะพี่น้องกีตาร์ก็พยายามเลือกแม่พันธุ์เนาะหาต้นใหญ่ๆสมบูรณ์แข็งแรงนะคะลงปลูกก่อนนะคะ เออหลังจากที่ปลูกไปแล้วยี่สิบต้น สามสิบยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบดิเยอะกว่านั้นค่ะพี่น้องกีตาร์ยังไม่ได้อัปเดตเนาะมันอยู่หลายโซนนะคะ นี่ อันนี้กระต๊อดกระแตดเราก็ยังไม่ได้ปลูกนะคะนี่ กีตาร์จะหาแต่ต้นที่มันแข็งแรงก่อนเนาะ เผื่อแมงไม่กินไม่ได้นะคะ อันไหนแม่อันนี้ก็ฝังไว้ก่อนเนาะ นะจ้านี่โอเคเดี๋ยวกีตาร์เอาต้นเนาะ ต้นพริกของเรากำลังพร้อมเนาะ ปลูกตั้งนานนะคะพี่น้องปลูกแล้วรอบนึงแมงกินหมดเนาะ อันนี้เป็นรอบ อีกนะคะรอบ <laughs> รอบอ่าถัดมาอีกหนึ่งหนึ่งเดือนนะคะกว่าจะได้ต้นเท่านี้เนาะ ปกปกงมจนมานะจ๊ะ นี่นะคะกีตาร์ล้วงมานะจ๊ะ แล้วก็ลงเนาะ พยายามปลูกนะคะพี่น้อง มีคนแนะนำมาให้ปลูกพริกเยอะๆทำพริกแห้งขึ้นมา กีตาร์ก็พยายามปลูกเยอะๆนะคะเพราะว่ามัน คน เราทำพริกแห้งกินเองด้วยนะจ๊ะนี่ คนก็เอาไปใส่ร้านอาหารด้วยเนาะ นี่กีตาร์ก็จะควักๆนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยจ้านี่เดี๋ยว หาอีกจักต้นนะคะให้เป็นตัวอย่างต้นพริกของเราอันนี้ที่คือเห็นขาวๆนี่มันลวกนะคะกีตาร์ออกแดดเนาะให้เขาชินแดด ก่อนเอามาลงเนาะนี่ค่ะ ควักเลยนะคะนี่ อืม อืมควักขึ้น ลงหลุมนะจ๊ะพี่น้องค่ำแล้วนะนี่จะสองทุ่มแล้วแดดยังจ้าอยู่เลยเนาะ อืมทำเสร็จรดน้ำใส่อ่าออร์แกนิกลงไปตัว นะคะ นี่ ปลูกเรื่อยๆแหละค่ะพี่น้อง ควักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นี่มีอยู่สองต้นนะคะนี่ <laughs> ปลูกพริกวนไปนะจ๊ะ อืม นี่มีอยู่สองต้นจะจับแยกด้วยนี่ เอ้าไม่ใช่สองสิไปได้มาสามนะคะ เรามองไม่เห็น <laughs> ติดสอยห้อยตามมานำกัน นี่ นั่นแหละค่ะพี่น้อง โอเคค่ะนี่ ใส่อีกหลุมใส่ละอีกหลุมหนึ่ง ที่คำฝากมาผีเล่บาทนะจ๊ะนี่พี่น้องเออ กบไปเนาะ ปลูกง่ายนะคะพริกไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่แต่แค่จะรอดทำไม อากาศแห้งนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยจ้ะพี่น้องนี่พริกของเรา จะเติบใหญ่ขนาดไหนนะคะ เมล็ดมาจากไทยนะจ๊ะนี่ อืม พริกขี้หนูพันธุ์ผสม กว่าจะโตได้นะคะพี่น้อง ผ่านมรสุมมาเป็นเดือนแล้ว โอเคค่ะแต่จะปลูกเรื่อยๆเด้อ
จะไม่กิน
นี่นะคะพี่น้องกีตาร์กิ้มออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็จะลงหลุมอ่ะใครจะเป็นคนลง อธิบายด้วยหนูไปให้กล้องดูแล้วอธิบายลงยังไง ไปเอาไปปลูก เอาลง อ่ะวิกเตอร์เอาไปไหนไปไหน
จะได้
นี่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 
แต่มันมีอยู่เยอะนะ
อ๋อให้เขาไปปลูกอ่ะไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาม่าจะปลูกด้านนี้
เดี๋ยวจะทำอะไร
ไปขุดหลุมอีกสิลูก เหรอโอเค ไปนั่งพักผ่อนไป นี่นะคะพี่น้องกีตาร์จะจิ้มแบบนี้เด้อแล้วก็มาปลูกนะคะนี่
มาดูแมว
หื แมวขี้เหรอ
ดูแมวทำอะไร
นี่นะคะ
มาดู
เป็นต้นที่กีตาร์ เป็นต้นที่กีตาร์จิ้มออกมาแล้วกีตาร์จะปลูกเด้อนี่ค่ะ นี่ จิ้มออกมาจากบรรดาพวกต้นกล้านะคะ พี่น้องเพราะว่า เราต้องรีบปลูกนะคะพี่น้องมัน ได้ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วแต่เรากำลังลงเนาะปีนี้มันแปลกๆนะคะเนาะไอ เรามีแมงเยอะค่ะพี่น้องนี่แมงแบบนี้นี่เนาะ นี่ นี่นะคะเขาจะกินต้นอ่อนพริกอย่างดีนะคะกีตาร์ก็พยายาม เอา กำจัดเขานะคะอืมแต่จะ <laughs> แต่มันไม่ได้เราต้องอยู่ด้วยกันให้ได้เนาะหาวิธีนะคะพี่น้องนี่ นี่แหละค่ะเดี๋ยวกีตาร์จะปลูกเรื่อยๆเนาะเยอะแยะนะคะพี่น้องนี่ โอ้หลายคักโอเคค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ บอกสิขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปก่อนครับ
ไปก่อนครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากติดตาม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
อ่ะพูดเสียงดังๆอ่ะมามาให้ไมโครโฟนไมโครโฟนแบบสวย ดูดู สวยไหม ดูดูดู อ่ะพูด ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บโอเคบ๊ายบาย กลับบ้านก็มาขอบคุณครับ อืมลูกน้องมาขอบคุณครับเต็มเลยนะคะนี่ อย่าเหยียบพริกเด้อ เดินให้มันระวังนะ มาทางนี้ แมวกับพ่อแมวมาทางนี้มาทางนี้ออสการ์ให้เห็นกล้องอืมเอา เร็วๆขอบคุณครับ
คุณครูครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ไปแล้วเหรอ เอายิ้มก่อน <laughs> ไป เดินระวังพี่น้องบอกพริก
นี่นะคะ
ปลูกแล้วนะคะเออหลายเส้นหลาย ต้นนะคะปลูกตามสายยางเลยนะจ้านี่ บรรยากาศก็ค่ำแล้วนะคะอันนี้เราจะลงเรื่อยๆเนาะ เส้นนี้ก็ใช่นะจ้านี่ ยาวๆไป นี่เป็นแตงโม แล้วก็เส้นนี้ก็ใช่นะคะพี่น้อง ห้าสิบหกสิบต้นนะคะแล้วก็หาที่ลงอีกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน เบี้ยเยอะมากค่ะเลยเป็นไร่เนาะค่ะ วันนี้ก็จบคอร์สแค่นี้ก่อนด้วยค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับกำลังใจนะจ๊ะ